ปลุกจิต Kids อาสาส่งท้ายเดือนมีนาคมนี้ น้องๆ พาเราเดินทางย้อนอดีตกันที่พุทธมณฑลครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
พุทธมณฑลครับ
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลเรามีความสำคัญยังไงกับพุทธมณฑลบ้าง
เคยมาธุดงค์
ก็ เราเคยมาธุดงค์กันครับ ตอนเช้าเราก็ต้องทำวัด เช้าครับ
ใช่
ก็ต้องไปสวดมนต์ ที่นู่นนะครับ
ไม่ใช่ครับบางทีตอนเช้า
หน้าหน้าหน้าองค์พระครับ
บางทีตอนเช้าก็สวด
แล้วก็ทำวัดเย็นแล้วก็มาทำที่เดิมครับ
โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม เคยพาน้องๆสามเณรรุ่นหนึ่งมาธุดงค์ในสถานที่ที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาอย่างพุทธมณฑลครับ ซึ่งที่นี่น้องๆได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่ห่มผ้าเหลืองเป็นสามเณรครับ
ธุดงค์คืออะไร
การบวชนอกสถานที่ครับ การมาออกบวชนอกสถานที่ครับ
น่าจะเป็นการ ออก มา
ออกมาทำ แบบว่าทำกิจของสงฆ์นะครับ แต่ทำนอกสถานที่ครับ
ข้อมูลถูกต้อง
ต้องครับ
ชัวร์หรือ
ชัวร์ครับ จริงนะ
ถ้าอยากชัวร์จริงๆต้องถามใคร
พระอาจารย์
พระอาจารย์ครับ
พระอาจารย์ วันนี้เราจะมาเจอพระอาจารย์อะไรครับ
พระอาจารย์อุดมครับ
พระอาจารย์อุดม
อ่า ไป
ครับ
อ่าสมมุติไหม ว่าเป็นหนุ่มแล้วลูก เน้นเน้นรูปก่อนเราอะลูก จะบุก
ครับ
ปีแล้วเรามาเดือนไหน
มา
เดือนพฤษภาใช่ไหม
ครับ
แต่เมื่อมาถึงพุทธมณฑลแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การขึ้นไปสักการะองค์พระศรีสักยะทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุ
พุ
ทธังภะคะวันตังอภิวา
ทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เทมิ
มิ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่า ได้แบบว่า ระลึกถึง ความทรงจำเก่าๆที่เคยมาที่นี่ครับ
เขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ รำลึกเหตุการณ์อะไร พุทธมณฑลเนี่ยรู้ไหม การสร้างครั้งแรกนะ
สงครามโลกที่สอง
อืม ใช่มั้ง สร้างมากี่ปีรู้ไหมเนี่ย
ร้อยปีถึงไหมครับ
ยังไม่ถึงเขาเริ่ม เริ่มสร้างเมื่อพอศสองพันห้าร้อยไง เป็นการฉลองพุทธ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษก็คือพุทธศาสนาเจริญมาทั้งหมด สองพันห้าร้อย ปี ก็เลยมีการ จัดตั้งพุทธมณฑลขึ้นเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนิกชนแห่งโลกนะ ที่นี่ก็จะมีสำนักพุทธตั้งอยู่ด้วย สำนักพุทธก็เหมือนกับกระทรวงของพุทธศาสนานะ ไทยเรามีผู้ที่นับถือพุทธ เป็นจำนวนมาก ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า เป็นศาสนาประจำชาติก็ได้ การมีพุทธมณฑลก็เป็นเท่ากับเป็นศูนย์กลางเป็นที่รวมจิตรวมใจของชาวพุทธทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการที่มีพุทธมณฑลก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์รวม ศูนย์กลางของ ความเป็นพุทธ ของคนพุทธ เพราะการก่อตั้งขึ้นมาก็ก่อตั้งในโอกาสระลึกถึง การมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครบ คราวนั้นถึง สองพันห้าร้อย ปี แล้วรู้ไหมพระพระไตรปิฎกเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร รู้ไหมคือการบันทึกคำสอนพระเจ้าเป็นเป็นแต่ละอักษร เมื่อก่อนพระเจ้าตรัสไว้อะไรเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้ไงใช่ไหม บันทึกไว้ตอนหลังมาก็มีหลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วประมาณห้าปีเนี่ยก็เลยมีการบันทึกไว้ มีการบันทึกไว้ บันทึกยังไงอะลูกบันทึกยังไงรู้ไหม
เขียนครับ
เขียนเนาะ เพราะนั้นพระไตรปิฎกนี่คือเป็นคำสอนตรงๆที่พระเจ้าสอนเรา ที่เราที่บันทึกไว้มาตลอด
ก่อนที่เราจะไปรำลึกความหลังสถานที่ธุดงค์ของน้องๆในช่วงบ่าย ช่วงเช้าหลวงตาอุดมพาน้องๆมาที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาภายในพุทธมณฑลกันก่อนครับ
ห้องนี้เป็นการแสดงถึงพุทธวัตรตอนหนึ่งตอนที่พระพุทธเจ้ายัง อยู่ในพระครรภ์ของมารดาพระนางสิริมหามายา พอ อยู่ในครรภ์ครบถ้วนสิบเดือน ก็เดินทางจะกลับเมือง
พิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาแห่งนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยมีหุ่นจำลอง และภาพวาดประกอบในแต่ละส่วนครับ
ไม่รู้ว่าผมว่าเป็น
เมื่อชมพิพิธภัณฑ์เสร็จ พระอาจารย์และน้องๆ ยังไปแวะหอสมุดพระพุทธศาสนามหาสิรินาถ โดยครั้งนี้พระอาจารย์ให้โจทย์น้องๆว่าต้องไปตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับการธุดงค์กันครับ
อันนี้ ไตรปิฎกแปลไทยครับ
โอ้โหเล่มหนาขนาดนี้อ่านไว้ครับ
เจ็ดร้อยกว่าหน้าครับ
วันนี้เรามาทำอะไรที่หอสมุดครับเนี่ย
มาค้นคว้าเรื่องการธุดงค์ครับ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงใช่ไหมเพราะตอนแรกเราตอบว่าอะไรนะการธุดงค์คืออะไรนะ
การลึก
การบวชนอกสถานที่
การบวชนอกสถานที่ครับ
ใช่หรือเปล่า
ว่าไม่ใช่แล้วล่ะครับ
ไม่ลูกตอบแบบนี้
เข้าไปค้นเกี่ยวกับประวัติของการธุดงค์ครับ ก็คือหาคำเกี่ยวกับ ธุดงค์ว่าธุดงค์คืออะไร แล้วก็ข้อบัญญัติของธุดงค์มี สิบสาม ข้อครับ คืออะไรบ้าง
และตอนนี้ทั้งพระอาจารย์และน้องๆกำลังช่วยกันหาหนังสือเกี่ยวกับการธุดงค์กันใหญ่เลยครับ
สารยา อาจารย์ไม่ใช่อ่ะ
ธุดงค์นี่ไง
ไหน
ธุดงค์กรรมฐานนี่คืออะไรอ่ะ
ไหนธุดงค์กรรมฐาน
ธุดงค์หมายว่าไง
ธุดงค์คือเป็น
ธุดงค์คืออะไร
วัตจริยาพิเศษ
อืม
สำหรับช่วยในการขัดเกลากิเลส และบิดกั้นกระแสแห่งอารมณ์
ปิดกั้นกระแสแห่งอารมณ์
ช่วยให้เป็นผู้สันโดษ
เป็นผู้สันโดษ
มักน้อยขึ้น เป็นข้อปฏิบัติใครสมัครใจจะทำหรือไม่ก็หรือไม่
ก็ได้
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 ธุดงค์คือการปฏิบัติตามข้อวัดอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการปฏิบัติข้อวัดของผู้ปฏิบัติธรรมตามปกติ ซึ่งมีภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติธรรมโดยทั่วไปเป็น ข้อที่พระพุทธองค์กำหนดขึ้น อีกอีกวัดหนึ่งเรียกว่า ธุดงควัตร มีไว้เพื่อ ผู้ที่ประสงค์ต้องการที่จะเข้ามา ปฏิบัติธุดงค์เนี่ยเพื่อเป็นกรรมเป็นการกำจัด หรือเป็นการทำลาย เครื่องเศร้าหมองหรือกิเลสในใจเนี่ยให้หมดสิ้นไปโดยเร็วยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าจะใช้ข้อวัดตามปกติ โดยอาศัยศีลหรือการปฏิบัติอย่างอื่นเป็นปกตินี่ก็ไม่เพียงพอ แต่ถ้าใช้ธุดงควัตรนี่ก็ จะได้ผลเร็วขึ้น
ถึงเวลาฉันเพลของหลวงตาอุดมกันแล้วครับ พักกันสักนิดแล้วมาติดตามชมกันต่อครับ ในช่วงบ่ายถึงเวลาแห่งการย้อนคืนอดีตกลับมาสู่วิหารพระไตรปิฎกหินอ่อนสถานที่ที่น้องๆอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีหนึ่งรวมถึงหลวงตาอุดมมาธุดงค์กันครับ
เราธุดงค์ตรงไหนนะอ๋อ ตรงนั้นห้องน้ำอยู่นั่น
ตรงนี้เราเคยเดินธุดงค์กันนะเนี่ยเคยเดินเดินจงกรมเลยเนี่ยแถวเนี้ย แต่สรุปแล้วที่นี่เขียวกว่าที่อื่น
นี่คือแกนกลางของเรา นี่บุ๊กนอนตรงนี้ และแพนก็นอนตรงนี้ ยูนอนตรงนี้
แล้วจุดไหนจุดไหนตรงที่โซดานอน
วนมาได้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางกับเจ้อ สองแค่ตรงนี้ ตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยแหละได้อยู่ตรงนี้เจ้ออยู่ตรงนี้ ฮิวอยู่ตรงนู้นแพนอยู่ตรงนั้นบุ๊กอยู่ตรงนี้ พังปอนอยู่ข้างหลังดามิกกี้เอ้ยเออเนี่ยอยู่แถววงเนี้ยวงกลมเนี้ยอยู่กันเก้าคนแล้วก็มีกฎพระอาจารย์อยู่ตรงกลางนี้อีกหนึ่งกฎ
คิดถึงอะไรที่นี่
ที่นอนครับ ที่นอนของที่นี่ครับ อยากอยากนอนที่อยากนอนที่นี่อีกครับ
ที่นอนนอนแคร่
ครับ
อยากนอนอีก
ครับมันเป็นธรรมชาติดีครับ
ลูกครับ
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังรดต้นต้นโพอยู่ครับ
ต้นโพนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ก็เป็นต้นที่บุ๊กปลูกเองครับ
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสามเณรทั้งเก้ารูปบวช ครั้งนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นทั้งที่นอน ปักกรดธุดงค์ของน้องๆ และพระอาจารย์ทุกรูปครับ
ก็ปีที่แล้วก็นั่งสมาธิ เดินจงกรม แล้วก็ ฝึกจิตใจให้สงบ หัดอยู่ในป่าหัดใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ช่วยเหลือตัวเอง
ฝึกความอดทนครับ เพราะว่า นอนที่ธรรมสถานนะครับ ก็จะมีแอร์ครับ เย็นๆ แต่ว่ามาธุดงค์นี่ก็จะมีแอร์เหมือนกันครับ แต่เป็นแอร์ธรรมชาติครับ เปิดตอนไหนปิดตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
ตอนที่ก่อนมาเขาก็ไม่รู้ว่าธุดงค์มันหมายความว่าอย่างไร แล้วก็ เขาจะได้อะไรบ้างเขาต้องทำตัวอย่างไร ปรากฏพอมาแล้วเนี่ย สามคืนปรากฏว่าเป็นจุดเปลี่ยนอย่างมากเป็นจุดเปลี่ยนก็คือว่ามันสามารถละลายความเครียดที่อยู่ในห้องเรียน ละลายความที่ไปอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ตรงที่ ในห้องอยู่ที่อยู่ที่จุดที่ตั้ง พอมานี่มันก็เหมือนกับผ่อนคลายมันอยู่ในธรรมชาติ ก็ทำให้ มีการเปลี่ยนพฤติกรรม เยอะมากคำบริกรรมคืออะไรจำได้ไหม คำบริกรรมคือคำคำหนึ่งที่เรายกขึ้นมาเป็นคำเป็นคำนึกในใจว่าคำว่า คำว่า อะไรก็ได้
อ๋อคำว่าอะไรก็ได้เหรอ
แต่ว่าที่นิยมคือพุทโธ ใช่ไหมพุทโธ นะครับว่าจิตใจเราเนี่ยมันเป็นมันหนึ่งไม่มีรูป จับต้องไม่ได้ไม่มีกลิ่นไม่มีสีไปได้ไกลไปแล้วไปได้เร็วด้วย เดี๋ยวนี้ถ้าพวกเรานึกจะถึงบ้านมันถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนี้นะนึกจะไปที่เธอไปเคยไปญี่ปุ่นก็ถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันไวมาก แต่ว่าเวลาเราจะทำสมาธิเนี่ยเราต้องการให้ใจมันอยู่นิ่งอยู่จุดเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินจงกรมก็ดีต้องนึกคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างเดียวพอไหม พุทโธเนี่ยพุทโธใจมันอยู่ที่พุทโธแหละ แต่ เพราะฉะนั้นต้องเอามันมีที่วางด้วยถ้าใจไม่มีที่วางที่ไหนเนี่ยมันก็พุทโธมันจะวางที่ไหนดีพุทโธมันจะอยู่ไหนดีพุทโธเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องมีที่อยู่ของมันพุทโธเนี่ย ให้อยู่ไหนดีนะ ที่พุทโธอยู่ได้ที่ใจอยู่ได้ดีที่ที่จะนึกได้ จะอยู่ได้เร็วอยู่ได้ไวนะก็คือที่หนึ่งที่ ลมหายใจเข้าออกนะ อ่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยพุทโธพุทโธเนี่ยเขามันจะอยู่ได้นาน อยู่ได้นาน ที่สองคือ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับนี่ ตรงนี้เขาจะอยู่ได้ อ่า สามที่ที่ไหน ที่ ที่ไหนสามที่ไหนที่สะดือ ที่เหนือสะดือสองนิ้ว เนี่ยสามที่เนี่ยเราเอาพุทโธไว้เนี่ยจะไว้ได้นานการเดินคือการเดินเพื่อฝึกสติ แล้วสามารถทำสมาธิได้ดีขึ้น เดินมีประโยชน์ก็คือหนึ่ง ฝึกสติเป็นคนรู้ตัวเร็ว มีสติก่อนทำก่อนคิดก่อนพูดนะ แล้วก็มี กำลังจิตเรียกพลังจิตแข็งแรง เป็นผู้สามารถชนะอุปสรรคอะไรได้หมด ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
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 จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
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 พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
อ่าต่อไปแล้วก็เอามือวางหน้าตักยืดตัวขึ้น หายใจลึกนะหายใจเข้า เราได้อานิสงส์จากการนั่งสมาธิต้องแผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั่วไป ว่าตาม สัพเพสัตตา
เพสัตต สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนต
ขอใหุ้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิ
ด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเป็นสุขเถิด ก็เรียนรู้ว่าการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนั่งไปทำไม แล้วได้อะไรเดินจงกรมเดินไปเพื่ออะไรเดินทำไม ครับผมก็ได้รู้ ว่านั่งสมาธิมันก็เป็นการฝึกจิตใจ เราให้นิ่ง การเดินจงกรมก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันแต่แค่เดิน
รู้สึกผ่อนคลายไหมเมื่อกี้ ผ่อนคลายไหม
เมื่อกี้ตอนนั่งเงียบๆครับ
ใจ ยังเงียบๆนะ
มัน มันไม่ค่อยมีสมาธิ
ฮะ
มันได้ยินเสียงเพลง
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมี
มันนี่มันมีเสียงเพลงคนเปิดเพลง
ถ้าถ้าเออมันก็ได้ยินแต่ไม่ยินแต่ใจแล้วไม่ไปตามใจอยู่ที่เดิมใช่ไหม
บัวลอย เวลามันจิตเงียบๆ
มัน เงียบๆมันได้ยินแต่ว่าเราไม่ไปตามเขาใช่ไหมเราอยู่ฐานเดิมป่ะ ยังอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิมไหม
อยู่ ก็ยังอยู่
ตาก็ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่ใส่ใจก็อยู่ที่ลมหายใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์จากการทำสมาธิเนี่ยหนึ่งเราเอาตัวตัวสติของเราไปจดที่พุทโธพุทโธพุทโธสติตรงนี้พุทโธพุทโธพุทโธ วางไว้ที่ฐานที่จมูกเนี่ยลมเข้าลมพุทโธพุทโธเลย จิตเราก็รวมตรงนี้ ถ้าจิตเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเกิดพลังจิตเมื่อนั้น พลังจิตเกิดปุ๊บเนี่ยจะเกิดกำลังขึ้นในจิตของเราจิตของจะสะสมไว้ในจิตนี่แหละจิตเราจะแข็งแรงแข็งแรงสมองพัฒนาดี ร่างกายแข็งแรงโรคภัยไม่มีต่อไปสามารถบำเพ็ญเพียรได้ทำธรรมะข้อ เราวางเฉยได้ในสิ่งที่เราจะมีโมโหก็โมโหไม่ได้จะโกรธก็โกรธไม่เป็นจะจะขุ่นเคืองขุนไม่เป็นละ จะด่าก็ด่าไม่เป็นละจะเป็นคนที่สามารถปฏิบัติข้อศีลได้ดีขึ้น อ้าวต่อไปเราจะกราบลามหน้าไตนะคุกเข่าหันหน้าไปนู่นไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
มิสำหรับน้องโซดาและน้องบลูควันนี้เนี่ยถือว่า เขามีใจเปิดนะเขามีใจเปิด และเขาพร้อมที่จะ พัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่ต่อไป และเขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีสิ่งที่เราต้อง กำหนดหรือควบคุมใหม่ก็คือเพิ่มเติมหน่อยก็คือเรื่องการมีสติ ให้มากขึ้น อาจจะเพิ่มการนั่งสมาธิ เดินจงกรมสักรอบหนึ่ง จะทำให้เขามี ความเฉลียวใจความสำเนียกใจขึ้นมาหน่อย จะสามารถ control ตัวเองได้เพราะวัยนี้จะเป็นวัยที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงด้านฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงการศึกษาจะเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเขาเอา สมาธิมาช่วยเขาจะเจริญการ ในด้านสุขภาพและจิตใจได้ดียิ่งขึ้น เขาก็จะ สามารถเป็นคนดีได้ ยิ่งขึ้นกว่าเดิม ที่เป็นอยู่ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี
ก็ขอขอบคุณหลวงตาครับที่มาสอน ความรู้เรื่องเกี่ยวกับว่าธุดงค์คืออะไรแล้วก็ พานั่งสมาธิ แล้วก็เดินสมาธิครับ
ขอบคุณหลวงตาครับที่ทำให้ผมได้รู้ว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันดียังไง แล้วก็สอนหลายๆอย่างให้ผมรู้ครับหลักการในการใช้ชีวิต
หลังจากที่ไปดูสถานที่ต่างๆในบริเวณพุทธมณฑล น้องๆจึงเกิดไอเดียอยากที่จะวางแผนการธุดงค์ในแบบของตัวเองขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางในการเสนอแนะจากประสบการณ์ของน้องๆครับ
ก็จะมีแบบว่าให้น้องๆครับ ไปเที่ยวแบบว่าออกออกข้างนอกครับไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่แต่ที่นี่ครับก็อย่างเช่นให้ไปพิพิธภัณฑ์นะครับ ไปพิพิธภัณฑ์ไปดูของไปดูเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าว่า เป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปหอสมุดไปหาความรู้เกี่ยวกับธุดงค์ ตรงนี้คือ หอสมุด พิพิธภัณฑ์แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็เก็บของเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย แล้วก็ตอนมาถึงก็ไปไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่หน้าพระ
ปีที่แล้ว รู้สึกว่าจะไม่ได้ค่อยไปสถานที่พวกนี้ครับพวกพิพิธภัณฑ์อะไรพวกนี้จะไม่ได้ไป หอสมุดก็ไม่ได้ไป ครับ แล้วคนที่มาเขาจะได้ได้ความรู้เพิ่มนะครับไปหอสมุดก็หยิบหนังสือมาอ่านไปพิพิธภัณฑ์ก็เห็นรูปพุทธประวัติครับ
สุดท้ายสิ่งที่น้องๆอยากทำก็คือ การทำความสะอาดวิหารแห่งนี้เท่าที่กำลังของน้องๆจะสามารถทำได้ครับ
รู้สึกเหนื่อยอย่างแรก ครับแล้วก็รู้สึกดีอย่างที่สองเพราะว่าเราได้ ทำบุญ เราก็ได้ทำความสะอาดวัดก็น่าจะได้บุญนะ
ถูหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยครับเนี่ยทุกโซนเลยครับถูหมดเลยครับแล้วก็ มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากครับ
จิตอาสานี่เป็นเรื่องที่เป็นผู้ให้เป็นผู้คิดที่จะให้คนอื่น เพราะว่าคนที่คิดจะเอามันมีเยอะแต่คนที่ให้มันมีน้อย เราคิดเป็นผู้ให้เนี่ยมันก็เป็น เป็นสิ่งที่ตอบแทน แผ่นดินที่เราเกิดมาเนาะ การผู้ให้มันเป็นสิ่งทุกอย่างทำให้ ใจกว้างขวางไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่เห็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม คิดการไกลเนี่ยไม่คิดแคบ จึงเป็นจำเป็นว่าถ้าจิตจิตจิตอาสาเป็นเรื่องจึงเป็นเรื่องที่ดี
นี่คือการกลับมาอีกครั้งของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสองกับแนวคิดหลักที่ว่าจากสิ่งที่เป็นสู่สิ่งที่เปลี่ยนจากจำนวนผู้สมัครกว่าสามร้อยคนเราคัดเลือกเด็กชายหัวใจธรรมะเพียงเก้าคนเท่านั้น บนพื้นฐานของความแตกต่าง แต่เป้าหมายที่มุ่งมั่นและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา การบวชบรรพชาตลอด สี่ สัปดาห์นี้จะเปลี่ยนทัศนคติและตัวตนของพวกเขาไปอย่างไร ติดตามได้ในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสอง ทาง True Vision หกสิบ และช่อง เอช ดี หนึ่งสองศูนย์ และชมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม